ดีอีกแล้วนะครับในเกม Minecraft นะครับ Minecraft Survival Island วันนี้คือ part 2นะครับ วันนี้เจ้เราได้มีการทำอะไรมากมายไปเยอะเลย โอเค วันนี้เราจะไปสำรวจกัน โอ้เย่ โทครับอย่างแรกเราต้องใช้ดาบครับ โอเคครับเรือด้วยเอา เราไปผจญภัยกันดีกว่า มันคือการผจญภัย Flapjack เคยดูไหม Flapjack โอเคเราไปผจญภัยกันเฮ้ย นั่นมันอะไรอะ แจ้ นายเขาจะรู้ไหมฉันไม่ได้เล่นมาประมาณไม่กี่ชั่วโมงอะนายพอจะเห็นเหตุการณ์อะไรไหม เห็นไหมครับเจ้านายผมเห็นว่ามีการระเบิดตุ้มตั้มตรงนั้นแล้วมีเรือลำหนึ่งก็คือลำนั้น มันมาเรื่อยๆนะครับ แล้วผมก็เห็นว่า มีคนมาเจาะรูอยู่ตรงนั้นด้วยแหละครับเจ้านาย จริงเหรอเจ๊ ฉันว่ารูนั้นมันแปลกๆนะเหมือนฉันเคยเห็นที่ไหนสักแห่งมันอันตรายมากอะ ฉันว่าฉันไปนู้นดีกว่า โชคดีนะครับเจ้านาย โอเคจ้าโอ้ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเจออะไรแล้วครับเนี่ย เราเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาทำท่าเรือดีกว่ามา ท่าเรือแซง เดี๋ยวนะ ใช้ดินนี่แหละครับโอเค โอ้ หรือว่าเขาอาจจะเป็นโจรสลัด Pirate of carribean ก็ได้หรือว่า สิ่งที่แจ้พูดไปมันอาจจะเป็นความจริงเชื่อผมเจ้านายผมจบโทด้านนี้จบ <coughs> โอ้ยผมรู้สึกเจ็บคอ มันต้องมีอะไรอยู่ตรงนั้นแน่ๆเลย โอ้ โอ้ไม่นะมันน่ากลัวมาก เดี๋ยว ผมเห็นอะไรนั่นมัน น้องผู้รอดชีวิตนั่นมันคนนี่ โอ้ ไม่หาเขาสักหน่อย คุณครับคุณครับโอ้ช่วยเขาด้วยช่วยกูด้วยมีอะไรครับคุณ โอ้ไม่มันติดเราต้องขุดเรือเขาหน่อย นี่เลยขุด เลยนะโอ้ขอบคุณมากเลยที่มาช่วยฉันนะว่าแต่เธอคือใครล่ะ ผมคือคนที่อยู่ตรงเกาะนั้นนะครับผมเกิดมาจากเกาะนั้นโอ้จริงเหรอขอบคุณที่ฉันช่วยฉันมาก ว่าแต่ลุงฮะอันโอ้ นั่นมันอะไรอ่ะ นั่นคือเกาะที่ เราเพิ่งโดนยึดไป ว่างๆผมจะลองไปดูตรงนั้นนะ โอ้โทษทีครับ นี่มันเทียนนี่โอเคผมวางให้นะ ว่าแต่หีบนี้มีอะไรครับ โอ้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเจ้านายฉันชื่อ carribean โอ้ ท่านผู้ชมครับนี่มันเรื่องจริงเรื่องอะไรเหรอเราท่านผู้ชมอยู่ไหนอ๋อไม่มีอะไรครับอยู่ตรงหน้าจอผมนี่แหละโอเค โอเคครับคือตอนนี้ในหีบนี้มีอะไรเหรอครับ carribean ก็ฝากฉันเอาของนี้มาฉันต้องขอบคุณเธอมากที่ช่วยฉันดังนั้น ฉันจะมีสิ่งมอบแต่แทน ฉันจะแต่งตั้งให้นายเป็นโจรสลัดแล้วก็ เอาของในหีบนั้นไป จริงเหรอครับ ผมขอเลยนะครับ ได้เลย โอ้ นี่มัน โอ้ Elytra Wings โอ้ Ender Pearl ว่าแต่ Ender Pearl ใช้งานยังไงครับ ก็ไม่รู้สินะ โอ้ นี่น้ำยาอะไรก็ไม่รู้ครับ ไหนลองเอา โอ้ มี Diamond Helmet เอานี้ครับ มันเป็นสิ่งของที่ carribean เขาใช้น่ะ เธอลองใช้ดูนะ wing นี่ใช้ยังไงครับ ใช้ยังไงครับ มันบินไม่ได้เหรอครับ บินไม่ได้เหรอครับ ไม่รู้สินะ โอ้ไม่ โอ้โอ้โอ้ shit โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ผม โอ้ แล้วไปที่เกาะผมกันไหมครับคุณลุง ไม่หรอกเธอไปก่อนเลย ฉันอยากใช้ชีวิตบนเรือนี้มากกว่า ก็โชคดีนะครับลุง ผมไปก่อนนะ ขอบคุณสำหรับของมาก แล้วตอนนี้carribean เขาอยู่ไหนครับ เธอไม่อยากรู้หรอกว่าเขาอยู่ไหนตอนเนี้ย ครับครับ โอเค ผมไปก่อนก็แล้วกัน โอเค ดูเหมือน carribean มีจริง แล้วเกาะนี้มันคือเกาะอะไร เราก็ไม่ได้ถามคุณลุงคนนั้นนะ แต่เขาบอกว่าไม่ต้องกลับมาอีก หรือว่าอะไร โอ้ เราไม่รู้เลยนะเนี่ย แต่ไอ้รูนั้นเราต้องรู้ให้ได้ว่ามันคืออะไร โอ้ นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย นี่มันเรื่องอะไรอ่ะ โอ้ ไม่นะ ไม่ไม่ เราต้องไปสืบค้นต่อมาอีกที โอ้ ไม่ไม่นะ ไม่ไม่แจ้ carribean มีจริง จริงเหรอครับเจ้านาย โอ้ ไม่นะ โอ้ ไม่ โอ้ ไม่ ฉันต้องทำบ้านก่อน ฉันรู้สึกมันมีอะไรไม่ดีไม่ดี โอ้ ไม่ไม่ไม่ โอ้ อะไรมันจะแย่ขนาดนี้เนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ ไม่ไม่ไม่ โอ้ ไม่ แล้วเสียงดนตรีนี่มันมาจากไหนเนี่ย เพลงอะไรเนี่ย ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินมันคือเสียงคาราโอเกะเอง ผมมาเที่ยวอยู่หัวหิน ผมก็เลยมา cast เกม โอ้ สร้างบ้านมันนี่ก่อนนะ อือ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 บ้านมันต้นไม้ ขอสังเกตการณ์ก็แล้วกัน โอ้ไม่ไม่ไม่ carribean มีจริงๆเหรอเนี่ย อ้าวแล้วคุณลุงคนนั้นเขา มันเกิดเรื่องอะไรเนี่ย แล้วคุณลุงคนนั้นหายไปไหน โอ้ไม่ไม่ไม่ มันบ้ามาก มันบ้าไปแล้ว มันบ้าไปแล้ว นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย แล้วลุงคนนั้นก็หายไปไหน โอ้ไม่ไม่ นี่มันเรื่องอะไร แล้ว Ender Pearl มันยังไงอ่ะ มันใช้ยังไง โอ้ไม่มืดแล้ว โอ้ไม่นะ โอ้ย ผมจะต้องนอนก่อนก็แล้วกัน อ๋อ โอ้ยวันนี้ โอ้ไม่โอ้ตื่นแล้วมันฝันร้ายชัดแล้วลุงคนนั้นโอ้โหไม่ไม่นะ เดี๋ยว แจ้เมื่อคืนมีอะไรผิดปกติไหม
ไม่มีครับเจ้านาย
แล้วระหว่างที่ฉันเดินไปอยู่เนี่ยนายได้เห็นคุณลุงคนนั้นไหม
ผมไม่เห็นเลยครับ ผมสงสัยตั้งแต่แรกแล้วครับว่า ตอนที่คุณเห็นเรือลำนั้น คุณพายเรือมาทำไมครับ
อย่าบอกนะว่า
ใช่แล้วครับ ผมไม่เห็นเขาตั้งแต่คุณพายเรือไปนะครับ
เฮ้ยนี่มันเรื่องบ้าแล้วนะ โอ้ไม่ไม่ไม่ หรือว่าคุณลุงคนนั้นเขา นี่มันไม่จริงนะแจ้ โอ้ไม่นะนี่มันเรื่องบ้าชัดๆเลย โอ้ไม่ไม่ไม่ แล้ว Ender Pearl นี่คืออะไรอ่ะ แล้ว carribean เขาอยู่ไหน ครั้งสุดท้ายคุณลุงก็บอกว่า นายไม่อยากรู้หรอกว่า carribean เขาไปทำอะไร และอยู่ที่ไหน โอ้นี่มันบ้ามากเลยแจ้ โอ้ บ้าสุดๆเลยแจ้ นี่มันบ้าไปแล้วอ่ะ แล้ว Ender Pearl ใช้ยังไงอ่ะ ฉันไม่อยากจะใช้มันมันอาจจะมีอันตรายหรือว่ามัน อาจจะสิ้นเปลืองก็ได้มันอาจจะทำอะไรได้มากกว่านี้ ฉันจะ บางทีคุณลุงคนนั้นอาจจะ พยายามบอกฉันก็ได้ว่า ให้ฉันตามหา carribean หรือเปล่า โอ้ไม่นะ โอ้ แบตฉันจะหมดแล้วโอ้ไม่ นี่มันเรื่องบ้าฉันแล้วรูนั่นมันคือรูอะไร ฉันไม่อยากให้มันเหมือนกับตอนที่ฉันฝันร้ายครั้งแรก ฉันฝันว่าฉันเข้าไปในรูรูนึงแล้วฉันก็เจออะไรบางอย่างที่ฆ่าครอบครัวฉันไปหมดเลย มันบ้ามากเลยแจ้ โอ้ไม่ไม่ไม่ พี่บราวน์ เขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ครั้งหน้าฉันจะต้องตามหา carribean ให้ได้ เขาอาจจะมีชีวิตอยู่ก็ได้ คุณลุงคนนั้นเขาอาจจะ ส่งสารมาบอกก็ได้ว่า carribean อยู่ในภัยอันตรายแล้วเขาให้เราไปดูแล carribean เป็นไปได้ โอ้ไม่ไม่ไม่ โอ้นี่มันเรื่องบ้าชัดๆเลย นี่อะไรเนี่ยโอ้ฉันเผลอวางประตูไปอันนึง โอ้ shit โอ้ shit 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 วาง chest กันก็แล้วกัน โอ้ Ender Pearl นี่ ฉันเก็บไว้สักอันก็ได้ มันอาจจะเป็นสิ่งของนำโชคก็ได้ เดี๋ยวฉันจะเอาไข่ไปปาเล่นเพื่อกำเนิดลูกของแจ้ขึ้นมา แล้วก็ซีด2อัน น่าจะดีป่ะ โอเค ลงมาละ โอ้ ฉันตก โอ้โห ไม่น่าเลย โอเค เราเอาข้าวกัน โอเค แจ้ ฉันกำเนิดลูกนาย ขอให้โชคดีนะ มันอาจจะมีลูกนายอยู่ในนั้นก็ได้ หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นลูกนายจริงๆด้วย3ตัวเลย แจ้ โอ้ เขามาหานายแล้ว ยินดีด้วยแจ้ ขอบคุณครับเจ้านาย อย่างแรกตอนนี้ฉัน เอาข้าวให้พี่บราวน์ก่อนก็แล้วกัน โอ้น้อง โอ้ นี่ของอร่อยเลยนะน้อง โอ้โอ้โอ้วัว โอ้วัวกันเองน้อง ผมไม่ใช่วัวพี่ โอ้คนกันเองน้อง โอ้ขอกินหน่อยสิ โอ้ก็ได้ครับ ผมให้พี่ทั้งสองคนเลยก็แล้ว โอ้ขอบคุณน้อง พี่อย่ามีอะไรตอบแทนอย่างใหญ่หลวงเลย โอเค พี่ครับ แล้วพี่ทำอะไรนะ โอ้ พี่ครับ พี่ครับ พี่หืนไปแล้วครับ ดูแม่ได้ครับ 18 บวก โอ้ สงสัยจะเกิดการกำเนิดลูกแล้ว โอ้ พี่บราวน์นั่นลูกพี่ ผมได้เป็น ปู่หรือยัง ใช่ น้องเป็นปู่แล้ว ไหนขอคุยกับลูกพี่หน่อย หวัดดีหนู สวัสดีฮะ โอ้ ไม่พ่อหนูเป็นคนยังไง ไม่รู้ฮะ พ่อหนูเป็นคน18 บวกนะ จริงเหรอฮะ โอ้ย สอนอะไรเด็กไม่ดีนะ แบบนี้ไม่ดีเลย โอ้ โอ้ ตอนนี้รู้สึกว่า ผมกำลังซึ้งกับการที่ผมทำให้พี่บราวน์ ได้มีครอบครัวของตัวเองแล้วก็แจ้ เดี๋ยวเราแจ้ผสมพันธุ์ยังไงเนี่ย อยู่ดีมีลูก3ตัว บ้ามาก เราแจ้ รู้สึกดีไหม สวัสดีครับนาย โอเค นายดูแลลูกให้ดีก็แล้วกันนะ เดี๋ยวฉันว่าฉันจะสร้างบ้านตรง นี้หน่อย เดี๋ยวนะ จูกา เอาไปอยู่อะไรตรงนั้นน่ะ ฉันตั้งชื่อให้ลูกนายได้ไหมบราวน์ ได้สิ งั้นฉันขอแต่งตั้งชื่อให้เขาว่า อาเบเกคิงยาลาไนก็ นายมันหืนจริงๆ โอ้ย แล้วอิสตาวิงนี่ไว้ทำอะไรอ่ะ มันบินไม่ได้เหรอ มันชื่อวิงอยู่เนี่ย วิงแซบเหรอ มันบ้า มัน ทำอะไรได้เลย มันเป็นอุปกรณ์ที่แย่มาก โอ้มันบ้าไปแล้ว มันบ้าไปแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้น น่าจะเห็นว่าผมเงียบสักพักก็คือผมเงียบมันเจออะไรเนี่ย โอ้ไม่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 โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะไม่โอ้ไม่นะแม่สาวน้อย โอ้นี่มันบ้าชัดๆเลย เก็บ emerald ก่อน emerald นี้ ทำอะไรดี Ender Pearl นี่ไว้ทำอะไรเนี่ย ลองใช้หน่อยก็แล้วกันเจ้านายครับ ถ้าเกิดเจ้านายใช้แล้ว ถ้าเจ้านายตาย ผม จะดูแล ลูกๆของเจ้านายเองนะครับว่าแต่ฉันมีลูกเลยเหรอมีแต่แกนะแต่มีลูกเฝ้าฟาร์มที่นี่นะครับ โอเคครับผมจะจัดการแล้วนะครับเจ้านาย โอเค โชคดีนะ ฉัน จะ ใช้มันแล้วรายการพี่เบาเตรียมดูนะถ่ายคลิปแชร์ลง Facebook เลยได้ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับโอเค 3 2 1 let's go โอ้นี่มันบ้าเปล่าโอ้โอ้โอ้เช่เราวาร์ปไปตรงนี้ โอ้ไม่นะไม่ไม่มันสุดยอดมากแจ้ มันสุดยอดมากนะครับเจ้านายแต่ดูเหมือนกับว่ามันจะหายากมากเลยนะครับ โอ้ใช่จริงๆแจ้มันเหมือนกับว่าหายากของนี่ใครโอเคอ่ะ โอเคไม่มีลูกนะ มันบ้ามากเลยแจ้ มันบ้ามากวันนี้ก็ต้องขอ
ถ้าคุณเป็นสมุน carribean คุณจะบอกอะไร เราในวันนี้ก็คือลุงแตมหรือกัปตันสแตมนั่นเองครับเขาตอบว่า friend โอเค ลองเขียนว่า glory ถ้าผมขอโทษนะผมจำไม่ได้สะกดยังไง glory เดี๋ยว wait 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 เมื่อจะได้ยินเสียงด้านหลังคือแม่บ้านผมเขาชอบดูหนังอินเดียเขาจะบอกรบต่ออะไรไม่รู้ 1st กับ ตัน โทษนะครับพอดีผมไม่ว่างตอนนี้พี่เลี้ยงผมโอเคกัปตันสแตม Glory Ones กัปตันสแตมนะครับแล้วเราก็ไปเจอกันใน part หน้านะครับสวัสดีครับ